จะทำอย่างไร จะได้ยุติในการเวียนว่ายตายเกิดได้ก็จึงได้เห็นว่ามีหนทางเดียวเท่านั้นก็คือการทำตัวเองนั้นให้ออกจากวัฏสงสารก็จึงเป็นที่มาว่าเห็นอดีตและเห็นปัจจุบันเห็นการเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลายเห็นเหตุที่จะต้องไปเกิดในก็เป็นสิ่งที่จะต้องพิจารณาว่าอะไรเป็นประโยชน์สูงสุดในที่สุดก็รู้ว่าหากผู้ใดก็ตามต้องการที่จะพ้นทุกข์ผู้ใดก็ตามพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดก็จะต้องเป็นผู้มีปัญญาจะต้องเป็นผู้ใช้วิชาสูงสุดก็คือกำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในใจที่มีอยู่ในจิตใต้สำนึกที่มีอยู่ฝังลึกลากลึกไว้ใน ขันธสันดานของเรานั่นก็จึงเป็นที่มารู้ว่าการกำจัดกิเลสเป็นยังไงก็จึงใช้ปัญญาในที่สุดก็จึงเป็นผู้เห็นความเป็นจริงนี่ก็แปลว่าสัมมาทิฏฐิของพระพุทธเจ้าชั้นสูงนั้นก็เป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์ธรรมาทิฏฐิของฆราวาสของปุถุชนก็เป็นไปเพื่อการดำเนินชีวิตไม่ต้องมีอุปสรรคไม่ต้องเจอกับเรื่องเดือดร้อนไม่ต้องไปขโมยให้ตำรวจและเป็น ดาผู้คนทั้งหลายจะมาจับเราไปลงโทษไม่ต้องใช้ชีวิตที่ผิดพลาดเพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินไม่ต้องเป็นผู้เดือดร้อนถึงอย่างไรก็ตามก็ยังดีกว่าผู้ที่ขาดสติเป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิดังนั้นผู้ที่ได้ประพฤติปฏิบัติก็จึงเป็นกระบวนการแห่งการพัฒนา